บทที่สิบสี่เอามารดน้ำดอกไม้ก็ดีนะ ช่างโง่เง่าเสียจริงในสายตาข้าน้ำอมฤตไทอีนั้นถือเป็นสมบัติ แต่ในสายตาของผู้อาวุโสนั้นน้ำอมฤตไทอีนับว่าไม่มีค่าอะไรเลย วิงออูโยวอพลันเบิกตาตื่น ด้วยขอบเขตของผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ น้ำอมฤตไทอีอาจไม่ต่างอะไรกับน้ำธรรมดา แล้วว่าจะให้ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่มาสนใจอะไรกับน้ำระดับต่ำพันนี้กัน ก็เหมือนกับของเล่นที่เด็กๆเล่นเด็กย่อมรู้ว่ามันคืออะไรแต่ผู้ใหญ่นั้นไม่อาจเข้าใจได้ นี่คือน้ำอมฤตไทอีมันถือกำเนิดในสถานที่ซึ่งอุดมไปด้วยจิตวิญญาณที่มากที่สุดระหว่างสวรรค์และโลก หนึ่งหยดนั้นไม่ต่างกับทะเลสาบ และในนี้ก็มีทั้งหมดสามสิบหยด วิงออูโยวออธิบายให้หลี่จิ่วเต้าฟัง อ้อที่แท้ก็ของที่พวกผู้ฝึกตนใช้กันนี่เอง หลี่จิ่วเต้าเข้าใจแล้วไม่แปลกใจเลยที่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร วิงออูโยวอพูดถึงสรรพคุณมากมายของน้ำอมฤตไทอี แต่เขาไม่ได้ฟังมากนัก น้ำอมฤตไทอีนั้นเป็นของสำหรับผู้ฝึกตน เขาเป็นแค่มนุษย์จึงไม่สามารถใช้ได้ ต่อให้ฟังไปก็ไร้ประโยชน์ หนึ่งหยดนั้นไม่ต่างกับทะเลสาบ และในนี้ก็มีทั้งหมดสามสิบหยด หลี่จิ่วเต้าจำได้แค่สองประโยคนี้เท่านั้น ผู้ฝึกตนช่างทรงพลังจริงๆหนึ่งหยดมีค่าไม่ต่างจากทะเลสาบ นับว่าน่าทึ่งมาก ใช่เลยถ้าใช้รดน้ำดอกไม้มันคงยอดเยี่ยมน่าดูแถมไม่ต้องเดินไปตักน้ำด้วย หลี่จิ่วเต้าเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เขาเป็นมนุษย์ไม่ว่าน้ำอมฤตไทอีจะแข็งแกร่งเพียงใด เขาก็ใช้มันไม่ได้ การรดน้ำดอกไม้จึงเป็นวิธีการใช้ที่ดีที่สุดที่เขาคิดออก รดน้ำดอกไม้ มุมปากของลอวี่เหลียงกระตุกทันทีเมื่อได้ยิน นี่มันน้ำอมฤตไทอีที่สำนักเมฆาลับฟ้าของเขา ยังไม่สามารถแลกมันกับทักษะเทวราชันได้เลยนะ แต่ผู้อาวุโสบอกว่าต้องการใช้มันรดน้ำดอกไม้อย่างนั้นหรือ ข้าวต้มที่ผู้อาวุโสทำนั้นยังทรงพลังยิ่งกว่าน้ำอมฤตไทอีเสียอีก สงสัยว่าน้ำอมฤตไทอีคงทำได้เพียงรดน้ำดอกไม้จริงๆนั่นแล เมื่อคิดถึงความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสแล้ว น้ำอมฤตไทอีคงทำได้เพียงรดน้ำดอกไม้จริงๆ รดน้ำดอกไม้เองก็ดียิ่ง วิงออูโยวอไม่ได้รู้สึกว่าตนบ้าบิ่นเกินไป ในทางกลับกันเขาดีใจมากด้วยซ้ำ มันคงจะดีหากผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สามารถรับมันได้ เขาเกรงว่าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ยอมรับมันเสียอีก ขอบคุณมาก หลี่จิ่วเต้ารับน้ำอมฤตไทอีมายังคงมีผู้ฝึกตนที่ยังชอบเล่นกู่ฉินอยู่ เพียงแค่ได้ยินเขาบรรเลงก็มอบของวิเศษมาให้เสียแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกอายอย่างบอกไม่ถูก ถือว่าตอบแทนซึ่งกันแอละกันเอาเป็นว่าข้าจะมอบบางอย่างให้เจ้าด้วย เจ้าสามารถหยิบสิ่งที่ชอบในร้านกลับไปได้เลย ภายในร้านนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าภาพวาดงานคัดพู่กันและงานแกะสลักที่เขาทำเองซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นของปกติทั่วไป หลี่จิ่วเต้าได้รับของวิเศษมาแต่เขากลับให้ของทั่วไปกลับคืน ก็ให้รู้สึกละอายเล็กน้อย เมื่อลอวี่เหลียงได้ยินสิ่งที่หลี่จิ่วเต้าเอ่ยกับวิงออูโยวอ เขาก็รู้สึกอิจฉาในใจ มันชัดเจนยิ่งว่าอะไรอยู่ในร้าน กระทั่งมูลค่าของสิ่งหนึ่งนั้นยังมีค่ามากกว่าน้ำอมฤตไทอีเสียอีก วิงออูโยวอนี่ท่านได้กำไรมหาศาลเลยมิใช่หรือ ข้าจะชักช้ามิได้แล้วจำต้องรีบแสดงความเคารพแก่ผู้อาวุโสโดยเร็ว ผู้อาวุโสจะไม่ปล่อยให้พวกเราผู้เยาว์ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน ความคิดนี้ยังชัดเจนอยู่ภายในใจของลอวี่เหลียงอยู่ ขอบคุณผู้อาวุโสมาก วิงออูโยวอดีใจยิ่งเขาไม่คาดคิดว่าจะพบกับความน่ายินดีอันคาดไม่ถึงเช่นนี้ เซี่ยเหยียนได้รับจี้หยกวิหกสวรรค์และสังหารราชาพยัคฆ์ดุร้ายซึ่งบรรลุขอบเขตผันอนันต์ได้ เช่นนั้นแล้วของหลายอย่างในร้านแห่งนี้ย่อมต้องเป็นสมบัติระดับเดียวกับจี้หยกวิหกสวรรค์ เขาได้รับสมบัติระดับนี้กลับมาถือว่าเป็นลางดียิ่งนัก ดีใจขนาดนั้นเลย หลี่จิ่วเต้าไม่คาดคิดว่าวิงออูโยวจะสนใจและชื่นชอบของเหล่านี้เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป ท่าทางผู้ฝึกตนผู้นี้ไม่เพียงแต่ชอบกู่ฉิน แต่ยังชอบภาพวาดและงานคัดพู่กันอีกด้วยสินะ เขายิ้มในใจคิดถึงลอวี่เหลียงขึ้นมา ดูท่าแล้วลอวี่เหลียงเองก็เป็นผู้ฝึกตนเช่นกัน ก่อนหน้านี้หลี่จิ่วเต้าเห็นเขาสนใจภาพวาดกับงานพู่กันของตนเอง อีกทั้งเขาดูจะตื่นตะลึงกับภาพวาดไม่น้อย ไปเลือกมาสักอันเถิด ชายหนุ่มเดินเข้าไปในร้านพร้อมวิงออูโยวอ เซี่ยเหยียนและลอวี่เหลียง วิงออูโยวอมองไปยังภาพวาดและงานแกะสลักในร้าน ดวงตาของเขาแทบจะเปล่งประกายดุจทุ่งดอกไม้เบ่งบาน ภาพวาดและงานแกะสลักเหล่านี้ทุกชิ้น ล้วนแล้วแต่มีวิถีแห่งสุดยอดเต๋า สุดยอดถึงขั้นมิอาจเอื้อม ตราบใดที่เขาได้รับมาเขาก็จะสามารถยกระดับพลังและทำให้พลังของสำนักไท่หัวขึ้นไปอยู่อีกขั้นได้ ทว่าเขาไม่ได้เลือกภาพวาดและงานแกะสลักเหล่านี้ แม้ว่างานเหล่านี้จะดีแต่มันไม่ค่อยเหมาะสมกับเขาสักเท่าไรนัก และถึงแม้ว่าภาพวาดกับงานแกะสลักเหล่านี้จะสามารถเพิ่มพลังกระทั่งยกระดับพลังของสำนักไท่หัวได้ แต่มันก็ยังถือว่าเป็นของแปลกถิ่นอยู่ ความแข็งแกร่งซึ่งได้มาโดยการหยิบยืมจากของแปลกถิ่นนั้นคงอยู่ได้เพียงชั่วคราว เขาไม่ต้องการความแข็งแกร่งเพียงชั่วคราว เขาต้องการความแข็งแกร่งอันจีรัง ผู้อาวุโส ช่วยข้าวาดภาพหนึ่งได้หรือไม่ เขาเอ่ยถามออกมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ผู้อาวุโสได้มอบโอกาสอันล้ำค่าแก่เขา และยังปล่อยให้เลือกได้อย่างใจต้องการ แต่เขาไม่รู้ว่าจะเอ่ยขออย่างไรดี นี่เขากำลังปิดโอกาสตัวเองใช่หรือไม่ ถึงกระนั้นเขาก็ขอลองสักตั้งดูหน่อยแล้วกัน เพราะหากมันสำเร็จสำนักไท่หัวของพวกเขาจะรุ่งโรจน์อย่างสมบูรณ์และแข็งแกร่งตลอดไป อ้อแค่นี้เองหรือย่อมไม่มีปัญหา หลี่จิ่วเต้ายิ้มเขาคิดว่าวิงออูโยวอน่าจะมีอะไรที่หวังให้เขาทำ ที่แท้ก็อยากให้ช่วยวาดรูปนั่นเอง สำหรับเขามันไม่สำคัญเลยสักนิด ขอบคุณท่านผู้อาวุโส วิงออูโยวอเต็มได้ด้วยความปีติยินดี ก่อนจะกล่าวว่าข้าอยากให้ผู้อาวุโสช่วยวาดรูปภูเขาไท่หัว ข้าไปดีกว่านี่มันต้าแก่ฉวยโอกาสชัดๆ ลอวี่เหลียงเข้าใจทันทีว่าวิงออูโยวอต้องการอะไร ภูเขาไท่หัวนั้นเป็นรากเหง้าของสำนักไท่หัว และเป็นที่มาของผู้ก่อตั้งสำนักไท่หัวผู้จับแสงสว่างของไท่หัว แสงสว่างของไท่หัวนั้นน่าประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง ผู้ก่อตั้งสำนักไท่หัวจับมันได้เพียงชั่วครู่ และตระหนักถึงมรรคาของมันได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นานมาแล้วที่สำนักไท่หัวต้องการทำให้ไท่หัวแข็งแกร่งขึ้น น่าเสียดายที่จนถึงขณะนี้สำนักไท่หัวก็ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จ วิถีของไท่หัวมีขีดจำกัดอยู่เสมอและไม่สามารถทำลายได้ วิงออูโยวอต้องการให้ผู้อาวุโสผู้ยอดเยี่ยมทำให้เต๋าแห่งไท่หัวออกมาสมบูรณ์แบบ ด้วยระดับขั้นของผู้อาวุโสผู้ทรงพลัง ข้าไม่รู้ว่าเต๋าแห่งไท่หัวจะแข็งแกร่งขนาดไหนหลังจากที่สมบูรณ์แบบ สำนักไท่หัวในอนาคตจะต้องกลายเป็นยักษ์ใหญ่เป็นแน่ ลอวี่เหลียงอดไม่ได้ที่จะพูดในใจ วิงออูโยวอดีดลูกคิดได้ดีเหลือเกิน แม้ว่าภาพเขียนอื่นของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ยังมีบทกลอนแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่และล้ำเลิศ แต่จะเปรียบเทียบกับเต๋าที่ออกแบบเองได้อย่างไร สำนักไท่หัวเองก็บ่มเพาะไท่หัว เช่นกันและหากต้องเปลี่ยนวิธีอื่นๆก็ย่อมมาดีกว่าฝึกฝนไท่หัวต่อไป วาดรูปภูเขาไท่หัว หลี่จิ่วเต้ายิ้มและเอ่ย ไม่มีปัญหา เขาหยิบพู่กันขึ้นมาแล้วเริ่มวาดภูเขาไท่หัวลงบนกระดาษข้าว ในอดีตเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้มองภูเขาไท่หัวมากี่ครั้ง เพราะรูปร่างของมันได้ตราตรึงอยู่ในใจของเขาแล้ว ชายหนุ่มวาดมันด้วยมือและลักษณะของภูเขาไท่หัวก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนกระดาษข้าวขาว วิงออูโยวอมองไปยังหลี่จิ่วเต้าที่กำลังวาดภาพ พลันรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสทำตามสัญญาที่ว่าไว้จริงๆ ห้าห้าสำนักไท่หัวของข้าถูกลิขิตให้รุ่งเรือง ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งได้แล้ว เขารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขอย่างยิ่งในใจ เมื่อภาพวาดเสร็จสิ้นสำนักไท่หัวของพวกเขาก็นับว่าถูกลิขิตให้แข็งแกร่งแล้ว จบตอนที่สิบสี่ หลี่จิ่วเต้ายังวาดภาพไม่เสร็จและวิถีแห่งเต๋าที่อยู่ในแสงของไท่หัวก็ยังไม่ได้รับการนำเสนออย่างเต็มที่ ทว่าตอนนี้เขากลับสัมผัสได้ถึงจังหวะแห่งเต๋าสูงสุดแล้ว แสงของไท่หัวไม่ใช่แสงธรรมดาและวิถีของไท่หัวก็ไม่ใช่วิถีธรรมดา เขารู้สึกว่าหากแสงและสัมผัสเต๋าของไท่หัวถูกนำเสนอออกมาอย่างสมบูรณ์มันก็อาจเทียบได้กับปารมิตาหฤทัยสูตรของแดนศักดิ์สิทธิ์บางแห่ง เผลอๆอาจยิ่งกว่านั้น สำนักไท่หัวโชคดีมากจริงๆ ลอวี่เหลียงอุทานในใจสายตาเปี่ยมไปด้วยความอิจฉาและความเกลียดชัง เขาเองก็สัมผัสได้ถึงจังหวะไท่หัวอันน่าทึ่งในภาพวาด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสำนักไท่หัวจะสามารถก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพด้วยภาพวาดนี้ หากไม่มีอะไรมาขัดขวางภายภาคหน้าสำนักไท่หัวย่อมกลายเป็นขุมพลังสูงสุดและทรงพลังที่สุดในเหยียนโจวเทียบได้กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ซ้ำยังมีความเป็นไปได้สูงที่จะแซงหน้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดด้วย เหยียนโจวนั้นกว้างใหญ่และไร้ขอบเขต สำนักผู้ฝึกตนมีมากมายดุจดาราบนฟากฟ้า และสามารถแบ่งออกเป็นห้าฝ่ายได้เช่นนี้ บูรพาทักษิณประจิมอุดรและภาคกลาง ห้าภูมิภาคมีขนาดใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของทั้งห้าภูมิภาคนั้นแตกต่างกันเป็นอย่างมาก บูรพาทิศอ่อนแอที่สุดและภาคกลางแข็งแกร่งที่สุด สำนักไท่หัวกับสำนักเมฆาลับฟ้าถือเป็นสำนักชั้นยอดและทรงพลังทางบูรพาทิศ แต่หากเปรียบเทียบกับทั้งเหยียนโจวแล้ว พวกเขาถือเป็นสำนักกลางๆเท่านั้นนับประสาอะไรกับอันดับต้นๆพวกเขาเป็นแค่สำนักระดับสองที่ถูกจัดอันดับไว้ในท้ายตารางเท่านั้น ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดล้วนดูถูกสำนักอันยิ่งใหญ่ของภูมิภาคเหล่านี้ เพราะพวกเขาสามารถกวาดล้างสำนักไท่หัว สำนักเมฆาลับฟ้าและสำนักอื่นๆได้ด้วยการกระทืบเท้าเพียงเล็กน้อย ดูถูกมหาอำนาจของภูมิภาค ดวงตาของลอวี่เหลียงแดงก่ำมากเขาเพ่งไปที่ภาพวาดทิวทัศน์ที่แขวนอยู่บนผนัง และเอ่ยในใจว่า ข้าไม่รู้ว่าจะขอให้ผู้อาวุโสมอบภาพวาดเช่นนี้ให้ข้าได้บ้างหรือไม่ จิตรกรรมภูมิทัศน์นี้มีลักษณะทางธรรมชาติที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง ซ้ำยังสอดคล้องกับวิถีของสำนักเมฆาลับฟ้าของเขาไม่น้อย หากสามารถนำภาพวาดภูมิทัศน์นี้กลับไปยังสำนักเมฆาลับฟ้าได้ ความสำเร็จของพวกเขาในสำนักเมฆาลับฟ้าจะต้องไม่เลวร้ายไปกว่าสำนักไท่หัวเป็นแน่ แต่ปัญหาคือ ผู้อาวุโสไม่ได้บอกให้ส่งภาพวาดให้เขา เขาขอภาพวาดภูมิทัศน์นี้จากผู้อาวุโสได้หรือไม่ ผู้อาวุโสช่วยชีวิตข้าก่อนหน้านี้ ทั้งยังใช้สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยรักษาบาดแผลและฟื้นฟูร่างกายของข้า มิหนำซ้ำเขายังให้ข้าพักอยู่ในร้านเป็นพิเศษให้ข้าใช้ภาพวาดเพื่อยกระดับขั้น หลังจากนั้นเมื่อเห็นว่าระดับขั้นของข้าไม่เสถียร จึงใช้สุราเซียนช่วยให้ข้ารวบรวมและปรับปรุงขอบเขตได้ หากข้ายังขอภาพวาดจากผู้อาวุโสอีก มันไร้ยางอายเกินไปหรือไม่ผู้อาวุโสจะคิดว่าข้าไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรหรือไม่ ลอวี่เหลียงสับสนยิ่งนักรู้สึกว่าหากร้องขอผู้อาวุโสมากเกินไปก็จะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควร ในเวลานี้หลี่จิ่วเต้าได้ลากเส้นบรรจบสุดท้ายแล้วจากนั้นภาพวาดภูเขาไท่หัวก็เสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยแล้วเขาวางพู่กันลงด้วยความพอใจมองไปยังภาพภูเขาไท่หัวแล้วเอ่ยอย่างอารมณ์ดีผู้ฝึกตนเดินขึ้นไปยังภูเขาเซียนเมคาและไถ่ถามถึงวิถีเต๋ากับเหล่าเซียนนาทีละข้อซึ่งเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆภูผาแบ่งแยกฟ้าดินท้องฟ้าคือแดนที่เหล่าทวยเทพประทับอยู่ส่วนโลกคือสถานแห่งปุถุชนเดินดิน ในสายตาหลี่จิ่วเต้านั้นภูเขาไท่หัวคือภูเขาแห่งเซียนและผู้ฝึกตนก็คือตัวตนของเซียน เขาไม่มีความสามารถในการฝึกตนเดินขึ้นเขานั้นไม่ได้บ่มเพาะไม่ได้และเป็นได้เพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น เมื่อมองไปยังภูเขาไท่หัวอดีตพลันฉายชัดขึ้นมาและเขารู้สึกเสียใจอย่างมากที่ไม่อาจฝึกตนได้ ทว่าเมื่อคำพูดเหล่านี้เข้าหูของวิงออูโยวอและลอวี่เหลียงความหมายของมันก็ถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ภูเขาไท่หัวภูเขาเซียนแสงของไท่หัวแสงของแดนเซียนวิงออูโยวอตกใจยิ่งนักเส้นทางที่ผู้ฝึกตนเดินขึ้นไปบนภูเขาเซียนนั่นไม่ใช่ที่ตั้งของสำนักไท่หัวหรอกหรือ สำนักไท่หัวของพวกเขาตั้งอยู่บนภูเขาไท่หัว เป็นการยากที่จะถามผู้เป็นเซียนนาทีละย่างก้าวขอองค์การฝึกตน ไม่ยากเลยหรือเป็นเวลากว่า สามพัน ปีแล้วที่สำนักไท่หัวก่อตั้งขึ้นแต่พวกเขาไม่เคยตระหนักถึงวิธีที่ลึกซึ้งกว่าของไท่หัวเลยแม้แต่น้อย ภูเขาแยกฟ้าและดินท้องฟ้าคือแดนแห่งเซียนท้องฟ้าเป็นเซียนและโลกเป็นของคนธรรมดาแสงของไท่หัวคือแสงของเซียนเต๋าพวกเขาไม่สามารถค้นพบความลึกลับของแสงสว่างของไท่หัวและไม่สามารถค้นพบความลับของเซียนเต๋าได้ ต่อหน้าผู้เป็นเซียนผู้อื่นไม่ใช่ว่าเป็นเพียงมนุษย์หรอกหรือ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้ก่อตั้งสำนักไท่หัวได้พบกับแสงสว่างของไท่หัวในช่วงเวลาสั้นๆกลับได้รับอะไรมากมายยิ่งเขาสร้างวิถีไท่หัวและก่อตั้งสำนักไท่หัว สรุปว่าแสงไท่หัวคือแสงของเซียนเต๋านี่เองลอวี่เหลียงไม่เข้าใจความรู้สึกในใจของเขาเพราะเขาไม่ได้คาดหวังว่าแสงสว่างของไท่หัวจะมีรากฐานอันใหญ่โตเช่นนี้ นี่คือเหตุผลที่หลี่จิ่วเต้าไม่รู้ว่าวิงออูโยวอและลอวี่เหลียงกำลังคิดอะไรอยู่ หากเขารู้หลี่จิ่วเต้าต้องตบทั้งคู่เป็นแน่ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เขาแค่ถอนหายใจว่าเขาไม่สามารถฝึกตนได้และเป็นได้เพียงมนุษย์สองเท่านี้กลับคิดไปไกลถึงเพียงนั้น แสงแห่งเซียนเต๋าสองผู้เฒ่าคิดมากเกินไปแล้วเซี่ยเหยียนยังคงสับสนแม้นางจะไม่เข้าใจว่าหลี่จิ่วเต้าเอ่ยอะไรแต่ก็รู้สึกได้ว่าหลี่จิ่วเต้านั้นทรงพลังยิ่งนัก ภาพตรงหน้าเป็นถึงภูเขาเซียนสามารถแยกฟ้าดินได้แล้วว่าจะไม่ให้น่าทึ่งได้อย่างไร ขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยข้าวาดภาพ วันนี้ข้ารบกวนผู้อาวุโสมากเกินไปแล้ว เช่นนั้นข้าไม่ขอรบกวนผู้อาวุโสอีกต่อไป ขอลาท่าน วิงออูโยวอบอกลาหลี่จิ่วเต้าด้วยรอยยิ้ม และลากลวี่เหลียงออกจากร้านไปด้วย เซี่ยเหยียนบอกลาหลี่จิ่วเต้าคนเดียว ก่อนจะเดินตามบรรพชนสำนักไท่หัวไป ข้าช่วยทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้ว เฮ้อที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าแล้วล่ะ หวังว่าจะเข้าร่วมสำนักไท่หัวได้สำเร็จนะ หลี่จิ่วเต้ามองร่างที่เดินออกห่างไปเรื่อยๆของเซี่ยเหยียนแล้วพึมพำเสียงเบา จบตอนที่สิบห้าโปรดติดตามตอนต่อไป